ขนมมาแล้วจ้า
แม่ค้าแม่ค้า แม่ค้าซื้อหนมหน่อย
รับอะไรดีคะ
ไหนขายหนมอะไรจ๊ะเนี่ย
ห่อ25ขนมเต็นค่ะ
อ๋ อข้าวแตนขายยังไงครับ
ห่อ25 บาท4 ห่อ 100ค่ะ
อ๋อ 4 ห่อ 100
จ้า
อ๋อเดี๋ยวอุดหนุนอ่ะอุดหนุนสัก4 ห่อ
ได้เลยค่ะ
จ้ะมาเอ๊ะแล้วนี่แม่ค้านี่เดินขายไปเรื่อยเหรอ
เดินขายไปเรื่อยค่ะ
โอ้ยแล้วเดินขายวันหนึ่งเนี่ยขายกี่โมงถึงกี่โมงจ๊ะเนี่ย
ขาย7 โมงถึง 3 ทุ่มจ้า
โอ้โห แล้วไม่เหนื่อยเหรอ
เหนื่อยก็พักค่ะมีแรงก็ไปต่อค่ะ
เหนื่อยก็พักมีแรงก็ไปต่อ
จ้า
นะว่ากันไป
เฉยๆก็ไม่ได้
แล้วไม่กลัวโควิดหรือไงเนี่ย
ไม่ต้องกลัวหรอกค่ะ มาทำมาหากินไม่ต้องกลัวนะคะ
บางคนเขาบอกว่าโควิดไม่กลัวหรอกกลัวอดตายว่ะ
ใช่กลัวอดตาย
ฮะ <laughs>
ไม่กลัวโควิดนะคะแม่ค้าคนนี้ไม่กลัวค่ะสู้ตายค่ะ
อันนั้นก็ต้องป้องกันนะ
จ้า
อย่างนี้พูดเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆหน่อยว่าใครที่ต่อสู้ชีวิตทุกคนต้องทำมาหากินเป็นกำลังใจให้เพื่อนหน่อย
อ้าว เป็นกำลังใจยังไงอ่ะ
ก็พูดให้กำลังใจคนอื่นหน่อย ใครก็ได้เขาก็ทำอาชีพของเขานั่นแหละ
อ้าวสู้ๆนะคุณเพื่อนจ๋าโควิดก็ช่างมัน เราของเราไปให้ดีที่สุด นะคะ
โอเคได้ครับขอบคุณครับ
ค่ะ